เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยากรรมการบริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสจำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณกัณฑราครับ
สวัสดีครับคุณบุราหาคุณสุภชัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อวานหุ้นไทยนี่บวกถล่มทลายเลยเช้านี้แนวโน้มเป็นอย่างไรครับช่วงปลายสัปดาห์
คิดไม่ออกว่าจะหยุดเขายังไง
จะหยุดยังไงใช่ไหม
<laughs> ข่าวดีเต็มไปหมดนะครับ
อืม
ที่เราคุยกันเนี่ยเช่นเรื่องของ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปย้อนว่าเฟดลดดอกเบี้ยไปแล้วโอเค
ครับ
ครับ
เฟดในเราก็มีโอกาสที่ต้องลดดอกเบี้ยตาม
อืม
ซึ่งลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีผลต่อตลาด อย่างมากนะครับเราก็เรียนกันมาแล้วล่ะดอกเบี้ยลงหุ้นขึ้นนะครับมาในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกอย่างเป็นข่าวดีหมดนะครับดาวโจนส์
อืมครับ อืม
new high NASDAQ S&P วันนี้ NASDAQ ก็คือหุ้น tech นั่นเองนะครับวันนี้อาจจะมา
ครับ
กระทบกับญาติเมืองไทยบ้างคือเดลต้า
อืมครับ
ครับก็จะทำให้ตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยดีขึ้นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดทำ new high ในรอบปี
อืมครับ
นะ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากที่จะเกิดแต่ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปต่อมีมากทีเดียว
อืม อืม
นะครับปัจจัยบวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เดี๋ยวอาจจะต้องมีการลดดอกเบี้ยเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยอีกการเมืองครับคุณบุญตัวไทยครับผมว่าช่วงถึงปีใหม่ไม่น่ามีอะไร
อืม ครับ อืม อืมไม่น่ามีอะไรอืม
นะครับเพราะเพิ่งเริ่มมาทำงานนะครับงั้นเรื่องตรงนี้ก็จะเงียบไปก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะหลายๆอย่างเนี่ยปัจจัยพื้นฐานอย่างที่เราคุยกันครับตลาดหุ้นบ้านเรามัน
ครับ อืม
under value
อืม
มากับเกือบเป็นปีกว่าแล้ว
ครับ
นะครับในโอกาสนี้เองเนี่ยการที่เฟดลดดอกเบี้ยมันก็เลยมีโฟลว์กลับเข้ามานะครับฝรั่งแค่2วันนี้ก็
อืม อืม
4,000 5,000 แล้วที่เข้ามาซื้อ
ครับ
อืม
ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ
อืม
มีเงินใหม่เข้ามา มีข่าวดีๆเข้ามาตลอดก็หนุนนำทำให้หุ้นไทยดูดีขึ้นทีเดียวครับ
ครับ อืมนะครับพูดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยฮะคุณกัณฑราฮะดูแล้วเนี่ยอย่างที่คุณกัณฑราบอกว่ามีโอกาสที่จะปรับลดลงนะแต่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนท่าทีของแบงก์ชาติเนี่ยดูจะไม่อ่านไลน์กลุ่มในของแบงก์ชาติอื่นๆทั่วโลกเลยนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณกัณฑรามั่นใจตรงไหนอย่างไรว่าเราจะต้องลดแน่
อาจจะรอได้อ่านไลน์เฟดก็ได้ครับ
ๆอ่านไลน์เฟดอยู่ ครับ
ไม่ได้อ่านไลน์ท่านอื่นนะครับก็ในเมื่อเฟดลงแรงนะครับลง50
ครับ ฮะ
basis point เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขามายาแรงเลยเรียกว่ารักษาหลายโรคเลยรักษาเงินเฟ้อรักษา recession
อืม
ยิงแล้วเดี๋ยวค่อยเบาที่หลังเหลืออีก2ครั้งค่อย 0.25 0.25 ก็ได้
อืมอืมครับ
อืม
ครับก็ถือว่ายังไงซะเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ ตัว แบงก์ BOT เนี่ยน่าจะต้องลดตามแต่ดูต้องเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมาดูกันนะครับในการประชุม
อืม
แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นครับยังไงก็มีโอกาสที่จะลดครับต้องบอกอย่างนี้
อือฮึ อืม
อืมแต่ดูความเห็นของทางผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับที่ก็
นะครับ
ไม่รู้สินะแต่มันก็คล้ายๆกับว่าท่านไม่ได้มองว่าตัวของอัตราดอกเบี้ยมันมีผลต่อความเป็นไปทางเศรษฐกิจตรงนี้มันจะถือเป็นอุปสรรคอย่างไรไหมต่อความ ตื่นตัวนะฮะทางเศรษฐกิจหรือว่าความคึกคักทางเศรษฐกิจ
มันก็เป็นต้นทุนนะคุณเอาใจต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยก็เป็นต้นทุน
อืม ครับ
อืม
ถ้าเราอยากช่วยผมเชื่อว่านะเด็กมันก็อาจจะต้องมีนโยบายอย่างรัฐบาลก็อาจจะมีนโยบายช่วยลดหนี้ครัวเรือนเรื่องอะไรพวกนี้ก็ดอกเบี้ยทั้งนั้น
อือฮึ อือฮึครับ
นะครับ การที่ จะกระตุ้นเศรษฐกิจไม้ต่อไปเนี่ยผมว่าโอเคแล้วต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการช่วยลดหนี้ด้วย
ครับ อืมครับ
ถึงจะทำให้เศรษฐกิจไปต่อได้
อือฮึครับ
อืม
ดอกอัตราดอกเบี้ยผมว่ามีผลครับแต่เชื่อว่ารอบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการที่ลดตามเฟดได้ครับ
อืมนะครับแหมอันนี้ดอกเบี้ยมีอีกประเด็นนะครับคุณกัณฑราครับเรื่องของค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยก็โอ้โหจะแตะ33แล้วนะฮะตอนนี้แข็งโป๊กขึ้นมาอีกแล้วฮะตรงนี้นี่มีมุมมองตรงนี้ยังไงฮะพี่กัณฑราครับ
ก็เราเองเป็น คือแน่นอนเฟดลดดอกเบี้ยดอลก็อ่อนนะครับแล้วการที่เงินมันเข้ามาอย่างที่ผมเรียน2
ครับ
วัน 4,500 เนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องแข็งเวลาโฟลเข้า
ครับ
นะครับฉะนั้นผมก็เชื่อว่าการที่โฟลเข้าเนี่ยก็เป็นผลดีต่อผู้นำเข้าเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นแต่อาจจะไปกระทบ
อือฮึ ครับ
ทางด้านผู้ส่งออกอย่างแน่นอนนะครับแต่ในช่วงอาจจะในช่วงนี้ก็อาจจะมีการทำเหตุเอาไว้อะไรกันเอา
อืม อืม อืม
ไว้ก็อาจจะช่วยได้ในเบื้องต้นครับ
ครับ อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้ในเชิงกลยุทธ์ในช่วงนี้ดูแล้วเมื่อวานก็ทำนิวไฮในรอบปีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะจังหวะในแง่ของการลงทุนกลยุทธ์ในการลงทุนในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมองยังไงฮะคุณกัณฑราครับ
ก็ที่เคยเรียนในรายการหลายครั้งนะครับว่าถึงแม้หุ้นจะ 1,460 เนี่ยแต่พอร์ตนักลงทุนบางท่านก็จะอยู่แถวๆ 1,500 1,550 นะ
อืมครับ
ขั้นแรกแต่ต้องถือไว้ก่อนอะไรที่ติดอันนี้เราพูดถึงหุ้นพื้นฐานนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าหุ้นพื้นฐานติดถือไว้ก่อน
ครับ
นะเพราะเชื่อว่าเวลาโฟลว์มันเข้ามาเนี่ยไงก็ต้องเข้าเซ็ตตัวใหญ่เข้าหุ้นพื้นฐาน
อือฮึ
นะครับเข้าหุ้น
ครับ
มีสามารถที่จะผลักไปได้ตอนนี้เห็นค่ายฝรั่งก็พูดกันไปถึง 1,500 1,550 อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ คนที่ติดหุ้นถือไว้ก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ
อืม ครับ
นะครับท่านที่จะซื้อใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องดูกลุ่มที่ซื้ออย่างเป็นพวกกลุ่มไฟแนนซ์
อือฮึ
พวกที่มีผลดีต่อการลดดอกเบี้ยเนี่ยครับ
ครับ
กลุ่มไฟฟ้า
อืม ครับ
นะครับหรือกลุ่มที่หุ้นที่ยัง laggard อยู่ก็คงยังมีนะครับหุ้นแถว2แถว3ก็ยังคงมีอยู่ที่รอให้ทุกท่านได้ลงทุนครับ
อื นะครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าหุ้นในกลุ่มเนี้ยตัวไหนเด่นๆในแต่ละกลุ่มบ้างฮะคุณกัณฑราครับ
ในแต่ละกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยแน่นอนพวกติดล้อ MTC พวกเนี้ย
ครับอืม
นะครับก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่า
ฮะ
ผมบอกว่าหุ้นต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวหุ้นเดือนกันยาลืมเรียนว่าหุ้นเดือนกันยาของฝ่ายวิเคราะห์ฟินันเซีย ไซรัสนะครับเราให้ BDMS
ครับ อืม
CPALL ICHI MTC แล้วก็ NSL ครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นหุ้นเด่นประจำเดือน
ครับก็จะเป็นเด่นในแต่ละกลุ่มครับ
นะครับครับเอาละครับพี่กัณฑราครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่กันครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณรายการนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยาจากทางฟินันเซีย ไซรัสครับ